นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook หัวข้อตายในสงครามหรือระบุว่าหากมีคนคนหนึ่งปล้นฆ่าผู้บริสุทธิ์แล้วต่อมาเขาไปเป็นทหารกลับจากสงครามเขาถูกจับในคดีปล้นฆ่าศาลประหารชีวิตมีคนบ่นน้อยใจว่าเขาเป็นนักรบที่ตายในสงครามเหตุผลนี้ใช้ไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับนักการเมืองที่ทำผิดก่อนเป็นสสเมื่อถูกจับได้ขณะเป็นสสไม่ใช่เขาตายเพราะทำหน้าที่สสนะครับอย่ารักอย่าเกลียดใครจนลืมหลักนิติรัฐประเทศปกครองโดยกฎหมายไม่ใช่ปกครองโดยรัฐบาล